ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
เปลี่ยนมุมตึกที่ผู้คนเลยผ่านเป็นโลกศิลปะของสุรสีห์ กุศลวงศ์ให้กลุ่มควันจากตู้เย็นชวนผู้คนค้นหาความหมาย แขวนรูปแม่ผู้เป็นแรงบันดาลใจ ไว้ตรงข้ามคลิปริชาร์ดไฟแมน นักฟิสิกส์โนเบลที่ไม่นิยมการเชิดชูเกียรติ นี่คือศิลปะจัดวางแบบ site specific ชิ้นแรกที่สร้างสรรค์ในฐานะศิลปินศิลปาธรปี 2557 แม้ใช้เวลาเพียง 3 วันออกแบบ หากผลงาน Time Traveling ยังบอกชัดถึงตัวตน สุรสีห์ กุศลวงศ์ในวันนี้ ผู้มีแม่สอนชีวิตหลอมเป็นแนวคิดแบบไทยในทัศนศิลป์ร่วมสมัยมาตลอด 20 ปี จนถูกสะสมงานไว้ในหลายสิบพิพิธภัณฑ์ระดับโลก สร้างชื่อศิลปินไทยในต่างแดน
การที่ วงการศิลปะนานาชาติในทั่วโลกได้เห็นงานเราอยู่ หรือว่าซื้อผลงานสะสมของผมในต่างประเทศอยู่เนี่ยมันก็เป็นสมบัติของประเทศนั้นๆเขา ก็นำออกแสดงแล้วเขาก็พูดถึง ความคิดของเราในฐานะศิลปินไทย ซึ่งมันก็ส่งผลให้ทั่วโลกหันมามองเหมือนกันว่าเมืองไทยมีศิลปินหลายๆคนที่น่าสนใจ แต่ในบ้านเราเวลาเขาอยากจะมาดูก็อาจจะยังไม่ได้พบได้เจอมันเท่าไหร่ เนื่องจากเราไม่ได้มีพิพิธภัณฑ์ที่ซื้อหรือติดตั้งผลงานเฉพาะเพื่อให้คนได้เข้ามาศึกษา
อาจารย์สุรสีห์เนี่ยเหมาะสมที่จะได้รางวัลศิลปาธรมานานแล้ว เพราะท่านเป็นศิลปินคนไทยคนเดียวนะครับผม ถือว่าเป็นคนที่สร้างผลงานศิลปะร่วมสมัย ซึ่งคนไทยไม่รู้จักอีกเยอะมาก เด็กๆเรียนศิลปะบางคนยังไม่รู้จักแต่ท่านเนี่ย museum ต่างประเทศเนี่ยซื้องานสะสมงานเชิญไปแสดงงาน เป็นคนหนึ่งใน วงการศิลปะร่วมสมัยที่เป็นหน้าตาของศิลปะร่วมสมัยของประเทศไทย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคลิกแค่คลิกชื่อสุรสีห์ กุศลวงศ์เนี่ยขึ้นมาเต็ม
ก็เกือบจะไม่แสดงงานนะคะ เพราะว่าข้อจำกัดบางอย่างของหอศิลป์ค่ะ แต่สุดท้ายอาจารย์สุรศรีนะคะ ศิลปินร่วมสมัยก็สามารถถ่ายทอดแนวคิดของตัวเองได้อย่างที่ควรจะเป็นค่ะ นี่จึงเป็นผลงานชิ้นล่าสุดนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีค่ะสำหรับคนรักศิลปะที่จะได้ชม เพราะว่าสำหรับผลงานของอาจารย์สุรศรีเองนั้น ส่วนใหญ่ก็จะไปแสดงยังต่างประเทศ หลายปีหนค่ะที่จะจัดแสดงในเมืองไทย และสุดท้ายชิ้นนี้ก็สามารถสะท้อนตัวตนของศิลปินศิลปาธรสาขาทัศนศิลป์คนล่าสุดแม้ว่าจะใช้เวลาจำกัดในการสร้างสรรค์ค่ะ
Interesting body, not the platform.
อาจไม่เห็นผลงานในไทยบ่อยนัก เพราะสุรสีห์ กุศลวงศ์ออกสายแสดงงานต่างประเทศนับ10 ครั้งต่อปี หากกว่าจะโดดเด่นในศิลปะจัดวางเฉพาะพื้นที่ การเริ่มต้นทำงานภาพพิมพ์ทำให้ชินกับกระบวนการที่ซับซ้อน จนพลิกความสนใจไปยังวัสดุและการจัดวางในที่สุด หลายชิ้นให้คนดูมีส่วนสร้างความหมาย อย่างผลงานขึ้นชื่อชุดตลาด เปิดกิจกรรมขายของราคาเดียว กลายเป็นศิลปะแสดงสด วิพากษ์วัฒนธรรมซื้อขายศิลปะ หรือการกลับหัวรถโฟล์กให้ผู้ชมเข้ามานั่ง เปรียบความโคลงเคลงกับความไม่มั่นคงในชีวิต ซึ่งทั้งสองชิ้นถูกสะสมไว้ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะโรสเมืองบอสตันอเมริกา และพิพิธภัณฑ์วานาเบิลเนเธอร์แลนด์ตามลำดับ ประสบการณ์โชว์งานสเกลใหญ่ในต่างแดนทำให้ศิลปินวัย 49 ปี พบว่าข้อต่างระหว่างหอศิลป์ระดับโลกและในไทย คือความพร้อมที่จะตอบสนองจินตนาการของศิลปิน ที่ในบ้านเราอาจยังมีข้อจำกัด
เช่นยกตัวอย่างว่าตึกนี้กำลังมีคดีอยู่อาจจะ แตะต้องไม่ได้ เช่นห้ามเจาะเลยห้ามติดอะไรลงไปเลยห้ามแขวนรูปเพราะว่าเราจะต้องตอกหรือยึดติดรูปต่างๆเนี่ยอย่างนี้ก็คือเป็นปัญหาเบสิกซึ่งเราไม่เคยเจอในที่อื่น ในต่างประเทศไม่มีนะยกเว้นว่า เมือง อาคารที่อนุรักษ์จริงๆหรือว่าเรารู้ตั้งแต่เงื่อนไขต้นๆอันนี้เงื่อนไขนี้มันไม่ได้ถูกแจ้งตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นมันทำให้การทำงานซับซ้อนพอสมควร
Time Traveling ผลงานล่าสุดของสุรสีห์ กุศลวงศ์เข้าชมได้ที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน ถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ ก่อนแสดงงานครั้งหน้าในเดือนกันยายน ที่มหกรรมศิลปะนานาชาติไทเปไบเนียลไต้หวัน แม้ศิลปะจัดวางยังไม่แพร่หลายในไทย หากในปีหน้ายังหวังกลับมาแสดงงาน ส่งต่อเสน่ห์ศิลปะที่สัมผัสได้มากกว่าเพียงมอง ในแนวทางของศิลปินศิลปาธรสุรสีห์ กุศลวงศ์ กริษฐาดีมีไทย PBS รายงาน